อ่ะ หวยรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกนะคะพฤศจิกายนนะคะแนวทางของเซียนใบ้นะคะให้ต่องวดนะคะนี่หวยรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมนะ อืม เซียนมันก็มั่นใจเหมือนเดิมเนาะนะคะเท่ากับมาเบิ่งตามต่องวด หวยรัฐบาลเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม ว่างวดวันที่ อ่านี่แหละเพิ่นจะให้แนวทางของเฮานะคะเป็นเลขเด่นตัวใดเนาะนะคะ อืม งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเขาตะเลขดิ่งวิ่งมาแม่นบ่เขาตะเลขวิ่งเนาะ ไหนอ้อนะคะ งวด เอ้ย อืม เอ้ย บอกนั่นมันเกี่ยว งวดวันที่สิบหกนะคะพฤศจิกายนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลขเด่นเลขวิ่งของเซียนใบนะคะท่านผู้ชม ท่านบันใจเลขจะได้น้องวัด เลขสามนะคะ เด่นสามร่องหก รอให้เซียนเพิ่นเจาะให้เน้นๆนะคะ นี่สามสองสามเก้าอ่ะ เอออันนี้กิ่งสิอยู่ นี่ กิ่งอยู่อ่ะ เอาเซียนเปียวสูตร <laughs> นี่นะคะนี่ก็เป็นสูตรของเซียนเพิ่นนะคะ เราก็เบิ่งเป็นแนวทางไว้นะคะผู้ชมพิจารณาเบิ่งซอยกันนะคะผู้ชมว่าดิ หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกนี่จะมาแนวทางเป็นตัวเลข จังใดเนาะนะคะงวดที่ผ่านมาก็ออกแต่ตัวเก่าสองงวดติดต่อกันนะคะ ก็เลยเพิ่นก็จะได้ว่าเพิ่นจับทิศทางหวยบ่ถูกว่าหั่นเซียนเพิ่นอธิบายฟังเนาะออกแต่ตัวเก่าเพิ่นว่า ม สิบ่หลาย บ่ อืม โอ้นะคะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นมีที่เด็ดนะคะเพิ่นว่าสี่เก้า สี่สี่เก้าเพิ่นว่า เอานะคะเอา ชื่นชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะดูเป็นแนวทางไปก่อนเด้อนะคะเพราะว่างวด สองงวดที่ผ่านมา ออกแต่ตัวเก่านะคะ งวดนี้กับพระวนาขอให้ออกตัวใหม่นะคะ นี่บ่ อืมเป็นที่ชื่อยี่ห้าบาท สิบบาท สี่เก้า อืม นั่นเอา สามสองนะคะหกเก่าที่เซียนเพิ่นตีตารางไว้ให้เนี่ยก็คือเป็นเลขเด่นของเพิ่นเด้อนะคะท่านผู้ชม สี่สี่ เด่นสามกับหกนะคะ หกเก้า นี่บ่ อืม เพิ่นว่าหกจะยังเหลือเอ้าอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งเป็นแนวทางไปนะคะ แต่ว่าเซียนเพิ่นก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่าแนวทางนะคะหวยรัฐบาลของเซียนใบนะคะเอาให้กลับขึ้นมาทีก่อน ให้เพิ่น นี่มากัน มันบ่แม่นอันนี้บ่ บ่ เด่นสามรองหกนะคะ ก็จะมีเด่นสามสองนะคะ และก็สามเก้า ส่วนเลขในตารางนะคะ ของเซียนก็มีสามมีหกมีสี่มีเก้ามีสองเนาะนะคะ หกก็จะมีหกสองนะคะหกเก้าชุดสองสามตัวสองสี่เก้าหกสี่เก้าสามสี่เก้านะคะ สองตัวบนนะคะก็จะมีสองสี่หกสี่ และสามสี่นะคะ สี่สี่นะคะเลขเบิ่ลแล้วก็สี่สามหก ว่านี่เป็นตัวเก่งพันนะคะท่านผู้ชมนี่ สี่สามหก แล้วก็สามหกนะคะส่วนสองตัวล่างก็สองเก้าสี่เก้าสองตัวเน้นๆนะคะของเซียนใบมั่นใจเลขล่างความเด้อนะคะท่านผู้ชม อ่าเพิ่นมั่นใจสองเก้าและสี่เก้านะคะ สำหรับแนวทางเลขล่างของเซียนใบนะคะท่านผู้ชมส่วนมากเลขคนให้ให้หน่อยตัวนะคะ เขาก็จะมาลุ้นตามกันต่องวดนะคะท่านผู้ชมว่า เมื่อรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะของเซียนใบนะคะที่เป็นให้แนวทางใบเด้อก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีค่ะนะคะขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆนะคะ